สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลงวันจันทร์ฉันคิดถึงเธอ วันอังคารไปหาได้ไหมนะทุกคน แรกๆนะตึงตึงตึงก็คือฟรีสไตล์แล้วแต่ใครจะทำเนาะ ทีนี้ท่าที่1นะคะเอามือนิ้วชี้แตะที่ศีรษะแล้วก็กวาดออกไปนับ1 2 1 2โอเคไหมคะทีนี้ในส่วนของสะโพกก็โยกซ้ายโยกขวาจะโยกโยกโยกนะ ทีนี้เราทำมือกับสะโพกค่ะนับ1 2โอเคไหมคะ ใครไม่ทัน stop ทำตามอีกนะคะ ทีนี้ท่าที่3ให้เอามือประกบกันแบบนี้ทางซ้ายมือนับ3 4ชี้ออกมาค่ะและในส่วนของสะโพกนั้นเหมือนเดิมค่ะ สะโพกก็ดึง ดึงเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ลองจาก1มาจนถึง4โอเคนะคะ พร้อมกันนะคะป้าย1 2 3 4โอเคไหมคะ ทวนกันอีก1รอบนะคะป้าย1 2 3 4โอเคไหมคะทีนี้ท่าที่5นะคะท่าที่5จะเป็นลักษณะเหมือนท่าแรกที่เราเริ่มเลยค่ะคือเอามือชี้ใส่ศีรษะแล้วออกไปนับ5 6เหมือนเดิมสะโพกก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน5 6โอเคไหมคะ ต่อไปท่าที่7และ8นะคะจะเป็นลักษณะเหมือนเราเดินนะทุกคน7และ8ซึ่งขาเนี่ยเราจะยกแบบนี้นะคะขา ขวาซ้ายขวานะคะเหมือนเราเดินเลยนะคะในส่วนของมือให้เราโฟกัสที่มือซ้ายนะ7อันนี้7และ8โฟกัสที่มือซ้ายที่ขึ้นเนี่ยเห็นไหมโฟกัสที่มือซ้ายตัวเนี้ยนะคะทุกคน ทีนี้ เรามาลองดูอีกครั้งนะคะ7และ8โอเคไหมคะทุกคน ทีนี้เราจะทวนท่านะคะ ทวนจากท่าแรกเลยนะคะมาจนถึง7และ8ตัวนี้นะคะโอเคทุกคนพร้อมนะ1 2 3ถอยนิดนึง พร้อมนะคะป้ายนับ1 2 3 4 5 6 7และ8ค่ะท่าต่อไปค่ะเอามือลงไปทางซ้ายนับ1ขึ้นใต้คางนับ2ขึ้นข้างบนนับ3เอาลงมาข้างหูนับ4โอเคไหมคะ1 2 3 4นะคะ อีกครั้งค่ะ 1 2 3 และลงมาค่ะ 4 โอเคนะคะ ใส่การโยกสะโพกไปด้วย เริ่มจากโยกไปฝั่งขวาแต่ลงมือฝั่งซ้ายค่ะ 1 2 3 และลงมาค่ะ 4 โอเคนะคะ ทีนี้ท่าที่ 5 ให้เราเหน็บหูอ่ะทุกคนเหน็บหูเหมือนเราเหน็บหูดัดจริตนิดนึงเด้อ อันนี้พร้อมกับการโยกตูดไปฝั่งตรงข้ามค่ะ นับ 5 6 7 8 ว้าว ดูดัดจริตดูหวานหวานนะจ๊ะทุกคนเนี่ยอะว่าไปเด้อ ทุกคนลองดูฉันชอบท่านี้มากเลยเธออะทีนี้เราเริ่มจากตรงนี้นะ ทวนจากตรงนี้นะนับ 1 ขึ้นมาใต้คางค่ะ 2 ขึ้นบนค่ะ 3 ลงมาข้างหูค่ะ 4 ต่อด้วยเด็บหูจ้ะ 5 6 7 8 ว้าหวานมากเลย ทีนี้ท่าต่อไปท่าสุดท้ายแล้วทุกคนยกมือขึ้นมาแบบนี้ ยกมือขึ้นมาแล้วก็หมุนหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุนเด้อนะท่องอันนี้ไว้ <laughs> แล้วก็หมุนนี่ไงเห็นไหมควงศีรษะมือก็หมุนนะ ตัวก็หมุนจริงๆหมุนทุกส่วนแหละ เนี่ยเฟียบชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนวาซานเด้ออ่ะหมุนแบบนี้นะคะทำทั้งหมดอยู่ 8 ครั้งนะคะ แล้วก็หมุนรอบตัวเองจ้ะโคจรรอบตัวเองไปนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคไหม8 ครั้งนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาทวนจากแรกเลยมาจนจบนะคะอ่ะจากไอตัวที่ชี้ใส่ศีรษะแล้วชี้ออกอะนะแบบเนี้ยไอเนี้ยโอเคนะ ทุกคนพร้อมนะคะโอเค let's go อ่ะไปไปไปละไปละทุกคนพร้อม 1 2 ต่อด้วย 3 ชี้ค่ะ 4 ต่อเลยจ้ะ 5 6 ถ้าเดินถ้าเดินถ้าเดิน 7 และ 8 ต่อด้วย 1 2 3 4 ทัดหูจ้ะ 5 6 จริตนิดนึง 7 8 ต่อด้วยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคทุกคนคลิปเต้นเพลงนี้นะ ไม่ง่ายไม่ยากนะคะ มีให้ซ้อมแล้วด้วยอยู่ด้านล่างคำอธิบายของคลิปนี้ ทุกคนลองเลื่อนลงไปดูมันจะอยู่ข้างล่างนะ มันจะเป็นคลิปที่มาจาก TikTok หรอกนั่นแหละฉันก็เต้นใส่ TikTok เพราะฉันไม่มีอะไรที่จะเปิดเพลงใส่โอเคนะบ๊ายบายทุกคน